ในวันแรกนี้ผมก็ได้ทำการที่จะหาของต่างๆนะเพื่อมาตกแต่งบ้านให้ผมนั้นสามารถพออยู่ได้ แต่ตอนนี้ผมนั้นต้องการไม้สุดๆ แต่ว่ากูลืมไปว่าไอ้เหี้ยกูลืมหยิบอุปกรณ์มาด้วย มีแต่อุปกรณ์ใกล้พัง ลืมทำของ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ของที่จะไปใช้ทำอาหารกินละ ในต้นไม้เราตามหา อยู่ใกล้บ้านอยู่นิดเดียวเอง ระหว่างตัดต้นไม้ขอไว้เก็บ ถ่านหน่อยแล้วกัน แถบนี้ช่างอุดมสมบูรณ์เสียเหลือเกิน โอเค เราก็ได้ถ่านมาละ เยอะเลย วันนี้ได้ถ่านมาเยอะเยอะ อุ้ย เจอถ่านอีกแล้ว โชคดีอะไรป่านนี้ โอเค หิน เอ้ย ถ่าน โอเค โดด เฮ้ย นั่นมันสัตว์ประสาทเยอะเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยมาล่า นี้ ส่วนนี้เราก็คิดว่าเราน่าจะได้เยอะพอสมควรแล้วนะ ไป เดี๋ยวกลับบ้านก่อน เฮ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้เจออะไรแบบนั่นไง ของดีไม่ควรพลาด โอ้ เกือบ อยู่ตรงไหนวะเนี่ย โอ้โห เหวนี่ว่ะ มีทางลงดีๆให้กูได้ไงวะ ทำไมมันสูงงี้ ค่อยๆ นั่น ถึงแล้ว โอ้ วันนี้ได้ถ่านเยอะเลยเนี่ย แถวนี้อุดมสมบูรณ์จริงๆ ถ้าจะมีแร่อื่นนี้ก็ดีเหมือนกัน เยอะเลยครับถ่าน โอเค น่าจะได้ สิ่งที่ต้องการมากพอละ แต่กลับบ้านก่อน เดี๋ยวระหว่างทางเก็บตัดต้นไม้บางส่วนไปด้วยดีกว่า เพื่อเอาไปใช้สร้างบ้านต่อ ไม้ส่วนเกินตัดไปด้วย ไปเลย
Come here.
โอ้ เจอถ่านอีกแล้ว ไหนๆก็ไหนละ ใช้นี่อันเก่าให้พังก่อน บ้านกูใกล้จะมืดละ รีบไปนอนดีกว่า โอเค ไปไปไป นี่ไงบ้านอันแสนสุขของเราที่ยังไม่สร้างไม่เสร็จสักที นอนก่อนแล้วกัน นอนถือถ่านด้วยเลยเนี่ย โอเค เช้าแล้ว ได้เวลาสร้างบ้านต่อ ต่อเติมบ้านเล็กน้อย โอเค ต่อเติมบ้านต่อเนื่อง ไม้ไม่พออีกแล้ว ต้องไปตัดมาเพิ่มอีก ก็ถือซะว่าออกไปผจญภัยด้วยเลยแล้วกัน ผจญภัยในโลกกว้างเราไปแถบนี้ไปยังไม่ได้ไปเลย นี่ว่าตรงนี้ก็อุดมสมบูรณ์แล้วเนี่ย นึกถึงวัยเด็กเลยตอนเล่นโทรศัพท์ โอ้คิดถึงคิดถึงเฮ้ยวัว เปลี่ยนจากการต้นไม้มา ขอวัวหน่อยโอ้ย เฮ้ยวัว วัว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  เย่กูได้เนื้อวัวแล้วทำสเต็กแดดเดียวแม่มเลย โอ้ โอ้แถบนี้ก็อุดมสมบูรณ์ใกล้ๆนะเนี่ย โอ้แกะ เจออีกแล้วโอ้ ทั้งแกะทั้งหมู อุดอูด ขอบอ้างอุดอูด วัว แกะขวานแม่งตีดีโอ้ขวานแม่งตีใช้ดีกว่าดาบอะเนี่ย เออ เฮ้ยมีไข่ด้วยขอหน่อยแล้วกันไอ้ตรงนั้นน่าสนใจเว้ยลองไปดูหน่อยโอ้เจอแกะละ โอ้ได้เนื้อไหมละดีดีจริงที่นี่
Nice.
อุดอูดอุดอูดอุดอูดขอหน่อยอุดอูดเออขอมาอุดอูดช่างน่าสนใจขอเข้าไปดูหน่อยเจอแร่ เอ้ยถ่านนี่ว่ะโอ้เบื่อถ่านแล้วอ่ะอยากได้อย่างอื่นอ่ะถ่านมีเยอะแล้ว เจอหมูอ่ะอุดอูด อุดตัวขอหน่อย ขอโทษนะอุดอูดฉันทำไปเพื่อความอยู่รอดตอนนี้เรา ต้องการไม้เพิ่มมากกว่านี้โอ้ยปล่อยอุดอูดตัวหนึ่งไปก่อนไปไม่อยากฆ่าเยอะสงสาร เดี๋ยวเราไปเอ้ยเจอรังผึ้งมันช่างน่าซ่อมหมอซะเหลือเกิน ไม่มีอะไรเลยนี่หว่า
No!
กลับบ้านดีกว่าตอนนี้กูอยู่ตรงไหนของบ้านของแมปมาเนี่ย อุ้ย เจอพวกแมงมุมว่ะแต่กูไม่มีอาวุธแล้วตอนเนี้ยไม่เหลืออาวุธเลยเอาไงดีวะไอ้กล่องค้ามาค้าไม่ได้อีก สวยแล้วแต่ที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ยเดินเดินเพื่อนมาลงเลยไอ้โยแกะสำรวจไปเรื่อยๆอุ้ย skeleton เฮ้ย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 เดี๋ยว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 เอากูเลยเหรอโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาแม่งยิงกูเลยโอ้ยโอ้ยอย่ายิงกูอย่ายิงกูกูไม่เอาอย่าทำกูเลยกูไม่มีอะไรให้มึงหรอกอย่ายิงกูเลยกูไม่มีอะไรให้มึงปล้นหรอกเชื่อว่าแต่บ้านกูอยู่ไหนเนี่ยโอ้ย เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆเว้ยทำไมปลามันโละมันเยอะอย่างนี้วะเนี่ย โอ้ย โอ้ย เอ้ยจุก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 โอ้ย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 อย่าดำกูอย่าดำโอ้โอ้ยอย่ายิงกูเยอะเลยวะโอ้ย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 ยังไม่ได้ทำโอ้ อีมึงหยุด มึงจะยิงกู โอ้ยกูไม่เอาแล้วแค่มาหาของเลยโอ้โหมึงจะตามล่ากูไปถึงไหนเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้ แม่งยิงกูแตกเลยด้าโอ้โห ไอ้เหี้ยของหายหมดเลยไม่มีของแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรคาบใหม่ได้เว้ยใครง้อ
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
ไม่ต้องห่วงกูมีเยอะ ไปไงเพื่อนกู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไปเฮ้ย ไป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  ไอ้ซอมบี้ออกไปไอ้สัมภเวสีไอ้สัมภเวสีไอ้สัมภเวสี ตาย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 ซะมึงตายตายเออ เฮ้ยขี้ยุ่งนะมึงเนี่ย พรุ่งนี้เช้าค่อยออกไปหาของเพิ่มมัน โอ้โหไอ้ creeper อย่ามาบึ้มบ้านกูนะไอ้เวร ไปได้พวกมึงไปนะ ไอ้ creeper ไงอ่ะเก๋ากูไหมอ่ะบวกกูไหมบวกกูไหม สงสัยต้องตัดต้นไม้แถวๆนี้ละถ้าออกไปนี้อาจจะหลงป่าอีกรอบเบบี้ซอมบี้ หลบในใต้ดินมาดิอยากแดกกูไม่เหรอออกมาดินั่นไง ฝัน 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 เอ้ย โอเคนะพี่น้องเดี๋ยวเราจะทำการกลับไปที่บ้านเอาไม้เหล่านี้ไปทำบ้านกันต่อครับผม กลับมาบ้านละ ทำต่อ ครับ เยอะๆเลยครับ ยิ่งเยอะยิ่งดี64ปาก หยิบไม้ทำบ้านต่อละแม่งกว่าจะเป็นคนที่ใช้ไม้ปืนที่สุดแล้วมั้งเนี่ย อย่า ตอนนี้บ้านอาจจะดูไทยบ้านไปหน่อยแต่อนาคตเราอาจจะต่อเติมหรือไม่บางทีเราจะย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วก็ทิ้งบ้านหลังนี้ไว้ ให้มาเช่าต่อกูขายเช่าเลยตอนเนี้ย โอเค ถ้ามึงอยากซื้อนะ บ้านเป็นของตัวเองละต่อเติมต่อ ตอนนี้เราก็ทำการ ต่อเติมบ้านไปมากพอสมควรละเนี่ยทำหลังคาไปเยอะเลยเนี่ยแต่ตอนนี้ไม้กูจะหมดอีกแล้วโอ้ยทำไมหมดไวอย่างนี้วะ เอาไม้เยอะๆไปละ ได้ไม้เยอะละ ต่อเติมบ้านต่อ นี่ก็เอาชีวิตรอดไปด้วยต้องสร้างบ้านไปด้วยโอ้โห คนลงทุนโอเค โอเค โอเค บ้านก็เริ่มใกล้เสร็จละ โอเค โอเค ใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้ว บ้านเราได้ใกล้เสร็จแล้ว ชึบ ซ่อมตรงไหน ซ่อมหลังคาแป๊บลงไปตี ยังขนาดไม้ยังเหลือเฟือเลยนะเนี่ย ปึ๊บ ซ่อมตรงนี้ โอเค เคลียร์ตรงนี้แป๊บ โอเค บ้านก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวทำการเก็บงานเล็กๆน้อยๆ นี่ ไม่ได้ตัวนี้ ระหว่างมันรอมันทำกระจกเว้ย เฮ้ย อะไรอะ เออ ไม่ต้องมายุ่งกูเลย ใคร เฮ้ย ใครวะน่ะ เฮ้ย ทุกคน อะไร พวกคนมีอะไรเหรอ เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 เอา มันยิงกูทำไมเนี่ย เอา เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว กูอยู่บ้านกูดีๆ อะไรวะ จะมาบุกบ้าน เอ้ย ไม่ต้องมายุ่ง เฮ้ย เดี๋ยว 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 มาถึงก็จะยิงกูแล้ว มึงไม่ต้องมายุ่งกูเลย ออกจากบ้านกูเว้ย มึงออกมาจากบ้านกูอยู่นี้เลย มึงไม่ออกใช่ไหม มึงไม่ออกใช่ไหม มึงจะห่ออีกนานไหมฮะ มึงไม่ออกใช่ไหม ไม่ต้องเลย ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องเลย ไม่ต้อง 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 โอ้ย เงาไง เอาไงอะ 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 เฮ้ย ลูกพี่มึงตายแล้วว่ะเพื่อน เฮ้ย อะไร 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 ตาย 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 EPC คิดว่ามึงเก๋าเหรอฮะ แม่งมาบุกบ้านนี่ฮะ ยังไม่ตายอีก โอ้ย กูยังไม่ทำอะไรเลย ยังมึนเหรอมึงอะ มึนเหรอ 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 ฮะ ไอ้พวก ABC วันนี้ อยู่ดีก็จะมาปล้นกูเฉย เฮ้ย อยู่บ้านดีแม่ง นอกจากที่นี่จะอุดมสมบูรณ์แล้ว ยังมีคนไม่ดีอยู่ด้วยนะเนี่ย นี่จะไปนอนเนี่ย ขุดทรายก่อนดีกว่า จะค่ำละ มันค่ำเร็วจัง ขุดทราย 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 ขุดได้ทรายมาเยอะละ ดีกว่า ตัว โอ้โห สเกลิตันดักทางเข้าบ้านกู เอาว่าไงเจ้าหมาน้อย มา ตามมา เย่ ได้ใส่มาเพียบ เดี๋ยวค่อยต่อเติมบ้านต่อดีกว่า ไป อะไร เช้าวัน ต่อมาวันที่สดใสทำอะไรบนนั้นน่ะเพื่อน อ้าวไม่โดนไว้ไม่โดนมึงไว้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 เออหนึ่งโดนหนึ่งดอก อ้ายควายตายไปหาของเพิ่มดีกว่า ฐานเพิ่มกัน ที่นี่ฐานเยอะเยอะ ไกลเสร็จแล้วโอ้เหลือ2อันแต่เดี๋ยวทรายเรามีเพิ่มไหมวะโอ้ทรายเราหมดแล้วโอ้ยทรายหมดบ่อยจังวะ นี่ โอเคได้ทรายแล้ว การทรายเอาทรายไป การสุดท้ายละ เย่บ้านกูเสร็จแล้วโว้ย บ้าน นี้นี่แหละบ้านของฉันนี่แหละ เฮ้ยในที่สุดเราก็มีบ้านเป็นหลักเป็นแหล่งแล้ว ยายบ้านเสร็จแล้วโว้ย โอเคเป็นไงบ้างครับผมกับการที่ผมเอาชีวิตรอด100วันใน Minecraft ครับผมวันนี้ก็ ถือว่าเป็นคอนเทนต์แรกแล้วก็คลิปแรกใน Minecraft ในช่องผมที่ทำ Minecraft นะครับผม ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะผมสวัสดีครับบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์นะ